Part 1คุณเคยได้ยินเรื่องราวของคนที่ยิ้มขณะทำร้ายหัวใจคนอื่นไหม ดูไบในคืนหนึ่งเต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับที่ไม่เคยหลับ เสียงเครื่องยนต์ซุปเปอร์คาร์ดังแข่งกับเสียงเพลงจากคลับหรูริมถนน กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยอบอวลปะปนกับควันซิการ์ของนักธุรกิจต่างชาติ ท่ามกลางเมืองแห่งความฟุ่มเฟือยนั้น มีเรื่องราวหนึ่งกำลังเริ่มต้นขึ้น คาลิดชายหนุ่มวัย 30 ปลายๆใส่สูทตัดพอดีตัวเดินออกจากโรงแรม5ดาว เขายิ้มบางเบาโทรศัพท์อยู่ในมือพร้อมข้อความจากผู้หญิงที่ไม่ใช่ภรรยา ดวงตาของเขาเปล่งประกายเหมือนเด็กที่เพิ่งได้ของเล่นชิ้นใหม่ แชทบอกว่าพรุ่งนี้เครื่องบินส่วนตัวจะพาเธอไปมัลดีฟส์ ในขณะที่อีกฟากหนึ่งของโลกผู้หญิงอีกคนกำลังนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล ซาร่าภรรยาที่แต่งงานกับคาลิดมาเกือบ10 ปีอ่อนแรงจากคีโม ผมเธอร่วงกระจายบนหมอนขาวที่มีกลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงราวแทงจมูก เธอพยายามยกโทรศัพท์เพื่อพิมพ์หาสามีแต่ข้อความไม่ถูกตอบ เสียงเครื่องวัดชีพจรเป็นจังหวะเหมือนเตือนว่าเวลาของเธอกำลังสั้นลง น้ำตาที่แห้งผสมกับรอยยิ้มฝืนเพราะเธอยังเชื่อว่าสามีมีเหตุผล ในดูไบคาลิดกลับหัวเราะกับหญิงสาวชื่อไลลาที่แต่งชุดเดรสสีแดงสด เธอสวยราวนางแบบริมโปสเตอร์หรูริมถนนเช็คไซ ริมฝีปากแดงของเธอกระซิบคำหวานที่ทำให้เขาลืมโลกทั้งใบ เสียงแก้วไวน์กระทบกันดังสายชัดในห้องอาหารชั้นสูงบนตึกสูง แสงไฟส่องสะท้อนในตาของเขาเหมือนสะท้อนเงาความลับดำมืด ไม่มีใครในโต๊ะนั้นรู้เลยว่าผู้หญิงอีกคนกำลังสู้กับความตาย เพื่อนร่วมงานของซาร่าในโรงพยาบาลเริ่มสังเกตว่าสามีไม่เคยมาเยี่ยม พยาบาลกระซิบกันว่าชายคนนี้อาจไม่ซื่อสัตย์ แต่ซาร่ายังปฏิเสธและย้ำว่าสามีทำงานหนักที่ดูไบเพื่อครอบครัว เธอยกภาพถ่ายครอบครัวในมือถือมองแล้วหัวใจสั่นไหว ข้างหลังรูปคือชายคนเดียวกันที่กำลังวางมือบนเอวผู้หญิงอีกคน บนชายหาดมัลดีฟส์เสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งเบาๆใต้แสงจันทร์ ไลลาถอดรองเท้าส้นสูงเดินลากเท้าบนทรายเย็นนุ่ม คาลิดก้าวตามใกล้ชิดราวกับลืมทุกพันธะในชีวิตจริง เขาจับมือเธอไว้แน่นขณะเสียงน้ำทะเลกลบเสียงสำนึกผิดทั้งหมด กล้องมือถือบันทึกภาพทั้งคู่ยิ้มกว้างในรีสอร์ทหรูที่เต็มไปด้วยแสงไฟ ในเวลาเดียวกันซาร่าหายใจหอบในห้องพักสีขาวที่เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจ เธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเพียงท้องฟ้ามืดมนกับแสงไฟถนนรางเล็ก เธอพึมพำชื่อสามีเบาๆเหมือนบทสวดภาวนาก่อนหลับตา แต่เขาไม่อยู่ที่นั่น และเสียงตอบกลับเดียวคือเครื่องวัดชีพจร คาลิดนอนในห้องสวีทที่มีเตียงกว้างหอมกลิ่นดอกไม้สด มือเขาวางบนร่างของไลลาที่กำลังหลับสนิท แสงไฟสีนวลส่องกระทบเงาร่างบนผนังดูเหมือนภาพลวงที่ไม่มีทางยั่งยืน เขาปิดโทรศัพท์เงียบเพราะไม่อยากได้ยินข้อความหรือสายเรียกจากบ้าน ความมืดปกคลุมทั้งสองสถานที่แต่ความหมายต่างกันราวฟ้ากับเหว ที่ดูไบเขามีทุกสิ่งที่ผู้ชายใฝ่ฝัน ที่โรงพยาบาลซาร่ามีเพียงความหวังเล็กๆที่เขาจะกลับมา เพื่อนคนหนึ่งตัดสินใจแอบส่งข้อความหาคาลิดบอกว่าภรรยาแย่มาก ข้อความนั้นถูกเปิดอ่านแต่ไม่ถูกตอบกลับ โทรศัพท์ถูกวางคว่ำข้างเตียง และเสียงหัวเราะของไลลาดังกลบทุกอย่าง ซาร่าพยายามหยัดกายขึ้นแม้เจ็บปวดเพื่อเขียนจดหมายสั้นๆ กระดาษแผ่นนั้นมีกลิ่นหมึกปากกาผสมกลิ่นน้ำตาและยาฆ่าเชื้อ เธอเขียนเพียงว่าเธอรักเขาและให้อภัยทุกสิ่ง มือสั่นเทาวางจดหมายไว้ใต้หมอนข้างที่ไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ ในมัลดีฟแสงเช้าแรกสาดเข้าห้องพักริมทะเลปลุกคาลิดให้ลืมตา เขาเดินออกไปยังระเบียงเห็นทะเลฟ้าสวยตัดกับเส้นขอบฟ้า เสียงนกทะเลร้องก็เหมือนทักทายการเริ่มต้นวันใหม่ แต่ใต้ความงามนั้นกำลังซ่อนความลับที่จะเปลี่ยนชีวิตทั้งหมด โทรศัพท์สั่นเตือนซ้ำๆด้วยสายไม่ได้รับจากหมายเลขโรงพยาบาล คาลิดมองแล้วเม้มปากแน่นก่อนกดปิดเสียง เขาเลือกหันไปจุมพิตหญิงสาวแทนการรับสายที่สำคัญที่สุดในชีวิต ลมทะเลพัดแรงขึ้นจนประตูห้องกระแทกดังสะท้อนเหมือนเสียงเตือนลึกลับ เรื่องราวยังไม่จบและเงามืดกำลังคืบคลานช้าๆเข้ามาใกล้ทุกฝีก้าว Part 2 สายโทรศัพท์ที่โรงพยาบาลยังคงดังซ้ำๆ แต่ไม่มีใครปลายสายรับ ซารานอนหายใจติดขัดราวกับร่างกายปฏิเสธที่จะสู้ต่อ แสงไฟนีออนเหนือศีรษะกระพริบที่จนพยาบาลต้องหันมองด้วยความกังวล เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเร็วขึ้นราวกับสัญญาณเตือนสุดท้าย ในมือเธอยังกำจดหมายที่เขียนเมื่อคืนไว้แน่น หมึกเริ่มเลอะเลือนเพราะน้ำตาที่ซึมผ่านกระดาษเปียกชื้น เธอพึมพำชื่อสามีอีกครั้ง ก่อนดวงตาจะค่อยๆปิดลง ในมัลดีฟคาลิดกลับจิบกาแฟหอมกรุ่นบนระเบียงไม้ริมทะเล ลมเช้าพัดกลิ่นเกลือทะเลและเสียงคลื่นซัดเข้าหูเบาๆ เขาส่งสายตาหยอกล้อกับไลลาที่กำลังหัวเราะเบา ภาพตรงหน้าสวยเกินจริงแต่ความจริงที่บ้านกำลังแตกสลาย ไลลายกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายรูปเซลฟี่คู่กันด้วยรอยยิ้มสดใส ในรูปมือคาลิดโอบเธอแน่นจนเหมือนประกาศเป็นเจ้าของ เขารีบแชร์ภาพลงโซเชียลโดยไม่คิดถึงสายตาคนอื่น เพียงไม่กี่นาทีหลังจากนั้นเพื่อนคนหนึ่งของซาร่าก็เห็นรูป หัวใจเพื่อนคนนั้นหล่นวูบราวถูกบีบแน่นด้วยความโกรธ เขารีบเก็บภาพนั้นและตั้งใจจะบอกความจริงกับครอบครัว ในโรงพยาบาลเสียงวิ่งวุ่นของเจ้าหน้าที่ดังทั่วทางเดินยาว ประตูห้องถูกเปิดออกอย่างแรงพร้อมแพทย์ที่รีบเข้ามาตรวจ หน้าจอเครื่องวัดชีพจรขึ้นตัวเลขลดต่ำลงเรื่อยๆ มือหมอพยายามกดหน้าอกซาร่าด้วยแรงที่รีบร้อน กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงขึ้นจนแสบจมูกและคลุ้งไปทั้งห้อง เสียงเครื่องกระตุกไฟฟ้าดังพร้อมแสงวาบเหมือนประกายฟ้าผ่า ร่างซาร่าสะดุ้งเล็กน้อยแต่หัวใจยังไม่กลับมาเต้น ในขณะนั้นโทรศัพท์ของคาลิดสั่นอีกครั้งด้วยข้อความเร่งด่วน เขากดดูเพียงเสี้ยววินาทีก่อนขมวดคิ้วแล้วปิดหน้าจอทันที ไลลาถามเบาๆว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาเพียงหัวเราะกลบเกลื่อน คำตอบที่เขาให้คือเพียงเรื่องงานไม่สำคัญ แต่ความจริงคือข้อความนั้นแจ้งว่าภรรยาอาการทรุดหนัก เขาเลือกเพิกเฉยเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะไม่อยากเสียบรรยากาศ ค่ำวันนั้นที่มัลดีฟส์มีงานเลี้ยงหรูริมชายหาดรีสอร์ท เสียงดีเจเปิดเพลงดังแข่งกับเสียงคลื่นกระทบฝั่ง ไฟประดับหลากสีสะท้อนเงาบนผิวน้ำจนเหมือนความฝัน คาลิดจับแก้วแชมเปญยกขึ้นชนกับแขกคนอื่น กลิ่นเครื่องดื่มผสมควันไฟจากคบเพลิงชายหาดดอกอวน แต่ในหัวของเขายังมีข้อความโรงพยาบาลเวียน เขาพยายามกดลบข้อความทิ้งแต่ภาพหน้าซาร่าก็ยังผุดขึ้น เสียงหัวเราะของไลลาดังแทรกเข้ามาบังคับ ให้เขากลับสู่ความสุขปลอม ในโรงพยาบาลเพื่อนสนิทของซาร่านั่งร้องไห้ข้างเตียง มือเธอจับจดหมายที่วางใต้หมอนด้วยความตกใจ เธอเปิดอ่านแล้วพบข้อความสั้นๆ ที่เต็มไปด้วยความรัก หัวใจเธอแตกสลายเมื่อรู้ว่าผู้หญิงที่นอนนิ่งนั้นยังให้อภัยสามี น้ำตาหยดลงบนกระดาษทำให้หมึกเลอะเลือนมากกว่าเดิม แพทย์ถอนหายใจยาวและประกาศเสียงเรียบว่าความพยายามล้มเหลว เสียงเครื่องวัดชีพจรกลายเป็นเส้นตรงยาวบนหน้าจอ ห้องทั้งห้องเงียบลงทันทีราวกับเวลาหยุดหมุน เพื่อนสนิทร้องไห้สะอื้นจนเสียงสะท้อนก้องไปทั่วโถง ในมัลดีฟส์คาลิดยังคงยิ้มและเต้นกับเสียงเพลง เขาไม่รู้เลยว่าชีวิตคู่ที่เขาทิ้งไว้ได้สิ้นสุดลงแล้ว ดวงจันทร์เต็มดวงส่องแสงลงบนผิวน้ำอย่างเย็นเยียบ แสงนั้นทำให้เงาร่างทั้งคู่ยาวทอดบนทรายราวเงาผี ไลลากระซิบถามว่าเขาคิดถึงใครที่บ้านหรือไม่ คาลิดส่ายหัวและตอบเพียงว่าเขาอยากอยู่แค่ตรงนี้ เสียงคลื่นดังเหมือนกระซิบความลับที่ไม่มีใครได้ยิน ในดูไบญาติของซาร่าได้รับข่าวร้ายด้วยน้ำเสียงสั่น โทรศัพท์สั่นสะเทือนในมือตอนที่ฟังคำประกาศการเสียชีวิต น้ำตาไหลไม่หยุดแต่ภายในเต็มไปด้วยความโกรธและสงสัย พวกเขาสงสัยว่าทำไมสามีไม่อยู่เคียงข้างในวินาทีสุดท้าย บางคนเริ่มค้นหาโซเชียลและพบรูปถ่ายที่แชร์โดยคาลิด ภาพนั้นคือรอยยิ้มกว้างกับผู้หญิงอีกคนท่ามกลางความสุข หัวใจญาติแตกสลายและความโกรธเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความเกลียด กระแสข่าวเล็กๆเริ่มลือในหมู่เพื่อนบ้านและคนรู้จัก พยาบาลบางคนที่เห็นพฤติกรรมสามีก็เริ่มพูดต่อกัน เสียงซุบซิบกลายเป็นคำถามที่คมกริบราวกับมีดแทงกลางอก ในรีสอร์ทมัลดีฟคาลิดนั่งริมสนามมองแสงไฟระยิบ เขาเริ่มรู้สึกหนาวแปลกๆทั้งที่อากาศร้อนอบอ้าว ความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองจากมุมมืด เขาหันซ้ายหันขวาแต่ก็เห็นเพียงต้นปาล์มสายไว้ เสียงคลื่นซัดเข้ามาแรงขึ้นเหมือนคำเตือนที่กดดันหัวใจ ภาพหน้าซาร่าที่ป่วยกลับปรากฏในหัวชัดกว่าที่เคย เขาพยายามลุกหนีแต่ขาเหมือนหนักจนก้าวไม่ออก ไลลาเข้ามากอดจากด้านหลังแต่ร่างเขาสั่นเทา เธอถามว่ามีอะไรแต่เขาไม่ตอบ เพียงมองออกไปในความมืดราวกับเห็นเงาของใครสักคน ในเงานั้นเขาเหมือนเห็นดวงตาคู่หนึ่งจ้องกลับมา สายตาเย็นเยียบและเต็มไปด้วยความผิดหวัง เสียงกระซิบเบาๆลอยมากับลมคล้ายเสียงของซาร่า คาลิดสะดุ้งสุดตัวและทำแก้วในมือหล่นแตกกระจาย เสียงแก้วแตกดังแหลมเหมือนเสียงหัวใจที่เพิ่งสลาย เขายกมือปิดหน้าแต่เงายังไม่หายไป เงานั้นยืนนิ่งริมชายหาดราวกับจะเข้ามาใกล้ทุกขณะ เรื่องราวกำลังเปลี่ยนจากการหลอกลวงเป็นบางสิ่งน่ากลัวกว่ามาก Part 3 คาลิดสะดุ้งตื่นกลางดึกด้วยเสียงประตูระเบียงกระแทกดังสนั่น ลมแรงพัดม่านปลิวสะบัดจนเกิดเสียงเสียดหูไม่หยุด เขาลุกขึ้นยืนมองออกไปเห็นเพียงความมืดของทะเล แต่เงาบางอย่างยังคงปรากฏริมหาดราวกับคนยืนอยู่จริง หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก เขาขยี้ตาแรงๆแต่เงานั้นยังไม่หายไป ดวงตาที่เย็นเยียบคู่นั้นยังจ้องตรงเข้ามา เขารีบปิดประตูระเบียงแต่เสียงลมยังลอดเข้ามา ไลลาตื่นขึ้นมาด้วยสีหน้างุนงงถามว่าเกิดอะไร คาลิดเพียงบอกว่าลมแรงและบรรยากาศทำให้เขาเครียด แต่ในใจเขารู้ว่ามีบางสิ่งผิดปกติอย่างรุนแรง เช้าวันถัดมาเขาเดินไปชายหาดเพื่อลบความคิดฟุ้งซ่าน ทรายเปียกเย็นใต้ฝ่าเท้าส่งความรู้สึกหนาวลึกเข้ากระดูก เขามองลงมาเห็นรอยเท้าหลายคู่ลากยาวไปถึงน้ำทะเล รอยเท้าเล็กๆคู่หนึ่งหยุดอยู่ตรงหน้าคลื่นที่ซัด มันชัดเจนราวกับเพิ่งเกิดขึ้นแม้ชายหาดเงียบสงัด เขายืนตัวแข็งราวถูกตรึงเมื่อคิดว่าซาร่าตัวเล็กเท่านี้ เสียงผู้หญิงกระซิบชื่อเขาเบาลอยมากับสายลมอีกครั้ง เขาหันขวับแต่ไม่เห็นใครนอกจากต้นปาล์มสายแรง ขนบนแขนลุกชัน และหัวใจเต้นถี่จนหายใจไม่ทัน เขารีบวิ่งกลับรีสอร์ทแต่ภาพรอยเท้ายังตามติดในหัว ในดูไบข่าวการเสียชีวิตของซาร่าเริ่มกระจายเร็ว เพื่อนสนิทของเธอโพสต์ข้อความเศร้า พร้อมรูปถ่ายคู่เก่า ญาติบางคนแชร์ภาพล่าสุดของคาลิดกับไลลาลงออนไลน์ คอมเมนต์เต็มไปด้วยคำด่าแรงจนเหมือนไฟลุกโชน ชื่อเสียงเขาเริ่มถูกพูดถึงด้วยความโกรธและความเกลียด แต่คาลิดยังไม่รู้ว่าเรื่องราวกำลังจะย้อนกลับมาหาเขา คืนนั้นที่มัลดีฟส์เขานั่งดื่มเหล้าอยู่ริมสระน้ำ แสงไฟสะท้อนผิวน้ำระยิบเหมือนตามงตา เขามองเงาตัวเองแต่กลับเห็นใบหน้าซาร่าปรากฏแทน ริมฝีปากเธอขยับเหมือนกำลังจะพูดบางสิ่ง เขาปัดหน้าตัวเองในน้ำแต่ภาพนั้นไม่จางหาย เขาตะโกนเสียงดังจนแขกหลายคนหันมามอง ไลลาวิ่งเข้ามาจับแขนถามว่าเกิดอะไร เขาพยายามโกหกว่าเมามากไปแต่เสียงหัวเราะของซาร่ายังดัง เสียงนั้นเหมือนมาจากทุกทิศทางรอบตัว ในหัวเขามืดหมุนจนเกือบล้มลงกับพื้น เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งพบจดหมายวางอยู่ข้างแก้วเหล้า กระดาษเปียกชื้น และมีกลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงจนน่าขนลุก ข้อความเขียนด้วยลายมือซาร่าเต็มไปด้วยความรักและการให้อภัย มันคือจดหมายที่เธอเขียนไว้ในโรงพยาบาล เขาช็อกจนทำแก้วหล่นแตกเสียงดังสนั่นกลางงานเลี้ยง แขกหลายคนมองแต่เขารีบเก็บกระดาษซ่อนในเสื้อ ใจเขาเต้นแรงเหมือนจะขาดและมือสั่นไม่หยุด เขารู้ว่ากระดาษนี้ไม่ควรอยู่ที่นี่ เพราะมันถูกเก็บไว้ใต้หมอนในโรงพยาบาลไม่ใช่มัลดีฟ เขาเริ่มหวาดระแวงว่าซาร่ากำลังตามล่าเขา คืนนั้นเขานอนไม่หลับและได้ยินเสียงฝีเท้าเดินไปมา เสียงนั้นชัดเจนรอบห้องทั้งที่ไม่มีใครอยู่ เงาบนผนังเปลี่ยนรูปร่างเป็นผู้หญิงผมสั้นที่คุ้นตา เขารีบเปิดไฟทุกดวงแต่เงายังไม่จาง ไลลาตื่นขึ้นร้องบอกให้เขาหยุดเพราะเธอไม่เห็นอะไรเลย เขากอดหัวตัวเองและเริ่มหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ในดูไบตำรวจเริ่มติดต่อครอบครัวซาร่าเพื่อสอบสวนเบื้องต้น พวกเขาสงสัยว่าการไม่มาเยี่ยมของสามีอาจเป็นปัญหา เอกสารการเงินของคาลิดถูกขุดค้นพบการใช้จ่ายมหาศาล ตั๋วเครื่องบินส่วนตัวและรีสอร์ทหรูถูกรวบรวมเป็นหลักฐาน ญาติเริ่มพูดคุยว่าบางสิ่งอาจมากกว่าการนอกใจ บางคนเชื่อว่าเธอเสียชีวิตเพราะถูกทอดทิ้งจนสิ้นกำลังใจ ความจริงที่เริ่มเผยออกมากำลังกลายเป็นเรื่องอื้อฉาวใหญ่ ในมัลดีฟคาลิดเดินโซเซออกมาชายหาดกลางดึก แสงจันทร์ส่องทะเลวาววับแต่บรรยากาศเย็นเยือกผิดปกติ เขาเห็นเงาผู้หญิงยืนหันหลังอยู่ริมคลื่น ผมเธอปลิวตามลมและชุดผู้ป่วยสีขาวลอยพลิ้ว เขาร้องเรียกเสียงดังแต่เธอไม่หันมา เขาก้าวเข้าไปใกล้แต่ร่างนั้นค่อยๆจางหายไปกับหมอกทะเล เหลือเพียงรอยเท้าเล็กๆบนทรายเปียกที่หายไปต่อหน้า หัวใจเขาเกือบหยุดเต้นเมื่อรู้ว่านั่นคือซาร่าแน่นอน เสียงน้ำทะเลดังราวกับหัวเราะเย็นเยียบก้องในหู เขาล้มลงคุกเข่าร้องตะโกนแต่ไม่มีใครได้ยิน ไลลาตามออกมาเห็นเขาทรุดตัวบนพื้นทราย เธอถามซ้ำๆว่าเกิดอะไรแต่เขาไม่ตอบ เพียงเอามือกุมหน้าและร้องไห้ไม่หยุด ในขณะเดียวกันโทรศัพท์เขาสั่นอีกครั้ง พร้อมข้อความใหม่ ข้อความสั้นเพียงว่าเธอเห็นทุกอย่างและไม่มีวันให้อภัย เขาเบิกตากว้างเมื่อเห็นชื่อผู้ส่งคือซาร่า ไลลามองหน้าจอและเบิกตากว้างเช่นกัน ตัวอักษรคมชัดเหมือนถูกพิมพ์สดๆต่อหน้าต่อตา ทั้งคู่ยืนนิ่งท่ามกลางเสียงคลื่นซัดแรงขึ้นเรื่อยๆ เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงความรู้สึกผิดอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นฝันร้ายที่มีชีวิตจริง และฝันร้ายนั้นเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น Part 4 เสียงคลื่นซัดกระแทกฝั่งแรงขึ้นราวกับพายุจะมาเยือน คาลิดยืนนิ่งมองข้อความในโทรศัพท์ที่ยังสว่างวาบ มือเขาสั่นเทาจนแทบถือเครื่องไม่อยู่ ไลลายืนข้างๆด้วยสีหน้าซีดเผือดเหมือนเห็นผีตรงหน้า เธอถามซ้ำๆว่ามันเป็นไปได้อย่างไร เขาไม่ตอบเพียงหอบหายใจแรงเหมือนคนจะขาดลม ทันใดนั้นสายลมเย็นจัดพัดแรงจนไฟคบเพลิงดับพรึบ ชายหาดตกอยู่ในความมืดสลัวและเงียบผิดปกติ เสียงผู้หญิงหัวเราะเบาละออยมาตามลมคล้ายเสียงซาร่า คาลิดหันขวับไปแต่ไม่เห็นใครนอกจากเงาต้นปาล์ม เขาเริ่มก้าวถอยหลังแต่เท้าสะดุดกับอะไรบางอย่าง เขาก้มลงเห็นเศษกระดาษจดหมายที่ขาดครึ่งเปียกทราย หมึกบิดเบี้ยวแต่ยังอ่านออกว่าเธอให้อภัย มันคือชิ้นเดียวกับที่เขาเจอข้างแก้วเหล้าคืนก่อน ไลลามองด้วยความสับสนก่อนจะถามว่าใครเอามาวางไว้ เขาส่ายหัวและดวงตาเริ่มเบิกกว้างอย่างหวาดกลัว ในดูไบเจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มสงสัยว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดา พวกเขาติดต่อไปยังมัลดีฟส์เพื่อตามหาคาลิดโดยตรง ญาติซาร่ากลับเรียกร้องให้สอบสวนลึกถึงแรงจูงใจ ข่าวเริ่มแพร่ไปในสื่อท้องถิ่นจนกลายเป็นประเด็นใหญ่ ชื่อของคาลิดถูกเขียนด้วยคำว่าโหดร้ายและทรยศ แต่เขายังไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตามล่า คืนนั้นที่รีสอร์ทไฟดับกะทันหันจนทุกอย่างมืดสนิท เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากห้องพักไกลๆ แขกหลายคนวิ่งออกมาด้วยความตื่นตระหนก คาลิดจับแขนไลลาแน่น และรีบวิ่งออกไปด้านนอก กลิ่นควันไฟไหม้ลอยมาแรงจนแสบจมูก ไฟฉายมือถือส่องไปตามทางเดินไม้สั่นสะท้อนเงาวูบวาบ เขามองเห็นเงาผู้หญิงในชุดผู้ป่วยยืนอยู่ปลายทาง เธอไม่ขยับและเงานั้นยาวทอดเหมือนจะกลืนทุกสิ่ง เขาตะโกนเรียกชื่อซาร่าเสียงสั่นสะท้าน ทันใดนั้นเงาก็พุ่งเข้ามาหาเขาเร็วราวพายุ เขาล้มลงกับพื้น และโทรศัพท์หล่นแตกกระจาย ไลลาร้องกรีดดังจนเสียงสะท้อนก้องทั่วรีสอร์ท เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นกลับพบว่าบนพื้นมีซองเอกสารหนา เอกสารภายในเต็มไปด้วยใบเสร็จค่าใช้จ่ายและบัญชีลับ มันคือหลักฐานการโอนเงินมหาศาลเข้าบัญชีชื่อไลลา หัวใจเขาชะงักเมื่อพบว่าเธอได้รับเงินทุกเดือนลับหลัง เขาหันมองไลลาที่ตอนนี้สีหน้าไม่เหมือนเดิม สายตาเธอเย็นชา และริมฝีปากยกยิ้มเล็ก เธอบอกช้าๆว่าซาร่าไม่ใช่คนเดียวที่ถูกหลอก คาลิดยืนนิ่งไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ไลลาก้าวเข้ามาใกล้และบอกว่าเงินทั้งหมดเป็นของเธอ เสียงคลื่นกระแทกฝั่งดังราวกับเน้นคำพูดของเธอ เขาถอยหลังแต่เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโชว์ข้อความ ข้อความที่ส่งจากชื่อซาร่าในมือถือเขา เธอยอมรับว่าเป็นคนส่งข้อความทั้งหมด น้ำเสียงเธอเย็นชาเหมือนใบมีดเฉือนใจเขา คาลิดถามเสียงสั่นว่าทำไมเธอต้องทำเช่นนี้ ไลลาตอบเพียงว่าเธอได้รับค่าจ้างให้ทำลายเขา ก่อนเขาจะถามต่อเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง หน้าจอสว่างขึ้นเองทั้งที่แตกละเอียด ข้อความใหม่ปรากฏเป็นประโยคสั้นๆว่าเธออยู่ตรงนี้ คาลิดชะงักแล้วหันไปยังเงาดำข้างหลังไลลา ร่างผู้หญิงในชุดผู้ป่วยยืนอยู่อย่างชัดเจน ผมร่วงกระจายและใบหน้าซีดขาวเต็มไปด้วยรอยเจ็บปวด สายตาเย็นเฉียบจ้องตรงมาที่เขา ไลลาหันกลับไปแต่กลับไม่เห็นใครเลย คาลิดกรีดร้องลั่นจนเสียงแตกพร่า เขาวิ่งหนีออกจากรีสอร์ทลงไปยังชายหาด ทรายเปียกเย็นกัดฝ่าเท้าแต่เขายังวิ่งต่อ เงาผู้หญิงตามติดทุกก้าวจนเขาแทบล้ม เสียงหัวเราะเศร้าสร้อยดังลอยมาทุกทิศทาง เขาสะดุดล้มคว่ำลงริมคลื่นที่ซัดแรง เม็ดทรายคมบาดผิวหนังจนเลือดไหล เขาหอบหายใจถี่และพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่มีเพียงเสียงน้ำทะเลกลบทุกถ้อยคำ เขามองขึ้นไปบนฟ้าเห็นดวงจันทร์เต็มดวงส่องแรง ในเงาจันทร์เขาเห็นซาร่ายืนอยู่ใกล้กว่าที่เคย มือเธอยื่นออกมาช้าๆราวกับเรียกเขาไป ดวงตาเต็มไปด้วยทั้งความรักและความเกลียดชัง คาลิดกรีดร้องอีกครั้ง และเสียงนั้นหายไปกับลม ไลลาตามมาถึงชายหาดแต่ไม่เห็นเขาอีกแล้ว มีเพียงรอยเท้าลากยาวหายลงไปในทะเล คลื่นซัดกลืนทุกอย่างจนไม่เหลือร่องรอย โทรศัพท์ของเขาลอยกลับขึ้นฝั่งพร้อมข้อความสุดท้าย ข้อความเดียวสว่างชัดว่าเธอเห็นทุกสิ่ง และเขาจะไม่มีวันนี้ ไลลายืนตัวสั่นไม่รู้ว่ากำลังเผชิญกับอะไร แสงจันทร์ส่องใบหน้าเธอซีดเผือดในความมืด และเสียงกระซิบชื่อเธอดังขึ้นเบาๆจากคลื่นทะเล เสียงนั้นไม่ใช่ของคาลิดแต่เป็นเสียงซาร่าแน่นอน เรื่องราวที่เริ่มจากการทรยศกำลังพลิกเป็นฝันร้ายไร้ทางออก และฝันร้ายนั้นเพิ่งเผยเพียงเศษเสี้ยวของความจริงเท่านั้น